สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำแหนมหมูอร่อยๆเอาไว้ทานกันเองนะครับ เมนูนี้ทำง่ายมากนะครับ ใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง วันเราก็ได้แหนมหมูเปรี้ยวๆเอาไว้ทานเองนะครับ สะอาดแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบทานหนังหมูในแหนมนะครับ วันนี้เราจะใส่กันได้เต็มเหนียวเลยนะครับ สามารถเอาไปทำได้หลายเมนูเลยนะครับ ใครจะเอามาทำเป็นข้าวผัดแหนม แหนมปิ้ง แหนมย่าง แหนมผัดไข่อะไรก็ได้นะครับ จะมาทานเป็นกับแกล้มก็ยังได้เลยนะครับ เอามายำทานกับข้าวต้มก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราจะมาเตรียมวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกเป็นหมูบดครึ่งกิโลครับ ต่อไปเป็นหนังหมูนะครับ เราใช้หนึ่งร้อยกรัม เราไปต้มให้ใสนะครับ พอใสแล้วเราก็มาซอยเป็นเส้นนะครับ วิธีสังเกตว่ามันสุกหรือยังละ สีจากขุ่นๆนะครับ มันจะใสขึ้น หรือเพื่อนๆลองใช้มีดจิ้มดูก็ได้นะครับ ถ้าทะลุก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ต่อไปเป็นข้าวเหนียวนะครับ หนึ่งร้อยกรัมครับ พริกขี้หนูสวนนะครับ สีเขียวสีแดงเราจะใช้ใส่ลงไปในแหนมนะครับ ต่อไปเป็นกระเทียมไทยนะครับ เจ็ดสิบกรัม เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำกระเทียมไทยที่เราแกะเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ มาโขลกพอแหลกนะครับ ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากนะครับ พอแหลกประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ จากนั้นเราเอามาใส่ในอ่างผสมนะครับ รวมกับหมูบดครับ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส เกลือ น้ำตาลทรายครับ จากนั้นก็ใส่ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวนี่เราจะฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เวลาเราขยำเนี่ยมันจะได้เข้ากับเนื้อได้ง่ายนะครับ จากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ ขั้นตอนการขยำนะครับ เราจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลยนะครับ ขยำให้ส่วนผสมเนี่ยทุกอย่างเข้ากันนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ ถ้ามันแข็งเกินไปนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปแช่น้ำได้นะครับ แต่ต้องสะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับ จากนั้นพอเราขยำส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากับเนื้อดีแล้วนะครับ เราก็ใส่หนังหมูเป็นอย่างสุดท้ายครับ หนังหมูนี้นะครับ เราหั่นเป็นเส้น แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่ได้มากกว่า หนึ่งร้อย กรัมได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ จากนั้นก็ขยำส่วนผสมเนี่ยทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอเราผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะนำมาใส่ถุงร้อนนะครับ ถุงแกงร้อนนะครับ เราใช้ ชิ้นเล็กนะครับ เราใช้ขนาด สี่คูณหก นิ้วนะครับ เราจะทำเป็นแหนมตุ้มจิ๋วนะครับ ตักใส่ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเราก็นำพริก ขี้หนูนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ บิดเป็นจุกแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มัดให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัด ถุงพลาสติกส่วนที่เหลือออกนะครับ เราก็จะได้แหนมตุ้มจิ๋ว แบบนี้นะครับ เอาไว้ทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ ต่อไปเป็น เราจะมัดถุงขนาดใหญ่นะครับ ถุงนี้เราใช้ประมาณ ห้าคูณแปด นิ้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกะเอาปริมาณเท่าที่เราทานในหนึ่งในหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับหนึ่งถุงนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเหลือนะครับ เวลาเราออกมาทาน อย่างสมมุติเราจะทำข้าวผัดแหนมนะครับ เราก็กะว่าเราใช้ประมาณไหนเราก็ มัดประมาณนั้นได้เลยนะครับ อันนี้เราใช้ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเราก็ใส่พริก ขี้หนูเขียวแดงนะครับ ใส่ แล้วก็มัดนะครับ พริกขี้หนูนี้ก็จะเป็นตัวบอกตัวหนึ่งนะครับ ว่าแหนมของเราเนี่ยเปรี้ยวหรือยังนะครับ ถ้าแหนมเราเปรี้ยวแล้วนะครับ สีของพริกเนี่ยมันก็จะซีดลงนะครับ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าแหนมของเราเนี่ยมันมีความเปรี้ยวแล้วนะครับ จากนั้นก็มัดปากนะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกไป เราก็จะได้ แหนมตุ้มแบบนี้นะครับ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกตินะครับ ประมาณ สอง วัน เพื่อนๆก็สามารถเอามาทานได้แล้วนะครับ อันนี้คือครบ สอง วันแล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านนอกนี่สีมันจะซีดอยู่นะครับ พริกของเราก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีอ่อนๆนะครับ นี่นะครับ ด้านในก็ยังสีชมพูสวยอยู่นะครับ รสชาติก็มีความเปรี้ยวแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเอามาทำเป็นเมนูอื่นๆได้นะครับ จะทำเป็นข้าวผัดแหนมเหมือนที่แดดดี้กำลังทำอยู่นี้นะครับ หรือว่าจะเอามายำหรือจะเอามาปิ้ง มาหมกกับไข่ก็อร่อยนะครับ สามารถทำได้หลายเมนูเลยนะครับ แล้วก็สดสะอาดปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเราทำเองเราไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ